ช่วงนี้อยู่บ้านเก๋ๆเรียนออนไลน์เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ดูแล้วแบบไม่ได้ดีขึ้นเลยทำให้เด็กหลายคนครับต้องกลับไปนั่งอยู่บ้านแล้วก็ต้องเรียนออนไลน์ และการเรียนออนไลน์นี่เองนะฮะเป็นปัญหาอย่างมาก เพราะมันมีปัญหาจริงๆทำให้เด็กหลายคนครับไม่อยากเข้าไปเรียนที่สำคัญผู้ใหญ่นั้นแทบไม่รู้ปัญหาเลยว่ามันมีแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะว่าแต่ปัญหาที่ว่านั้นจะมีอะไรและความจริงจะมีอะไรฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปนั่งดูกันได้เลยครับหนึ่งเรื่องของงานเด็กหลายคนฮะบอกตรงกันเลยว่าเรียนออนไลน์เนี่ยพี่หมอกโอ้โหการบ้านท่วมหัวเป็นกองเลยทำไม่ทันวันนี้สั่งพรุ่งนี้ส่งบางคนถามอ้าวสั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้ก็มีเวลานี่ใช่ครับมันจะส่งได้ถ้าหากว่าวันนั้นสั่งแค่วิชาเดียวแต่ว่าความจริงแล้ววันหนึ่งเรียนหลายวิชาฮะคณิตศาสตร์เอ่ยภาษาไทยเอ่ยภาษาอังกฤษเอ่ยทุกวิชาที่เรียนครับสั่งทุกวิชาและ deadline คือส่งพรุ่งนี้แบบนี้จะทำทันเหรอครับแล้วการสั่งกันแต่ละครั้งเนี่ยเด็กบอกว่าไม่ได้สั่งทีละน้อยนะคือสั่งเยอะมากเยอะเกินแบบบางทีทำไม่ทันปวดมืออยากจะพักผ่อนก็ไม่เวลาอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเรียนที่โรงเรียนอ่ะการบ้านน้อยกว่านี้อีกคืองานมันน้อยกว่านี้อีกแต่เรียนออนไลน์เนี่ยคือแบบโอ้โหแทบตายเลยพี่สองเน็ตมีความบงเน็ตบงคือเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็ติดสัญญาณไม่ดีคุยคุยไปอ้อแอะอ้อแอะคุยไปรู้เรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่ะฮะใช่เอาง่ายคือสัญญาณเน็ตไม่ดีแล้วแหละบางคนเนาะแบบ Wi-Fi ก็ไม่มีหรือแม้บางคนมีก็จริงสัญญาณไม่ดีก็แย่ไปอีกใช่เลยครับบ้านบางคนเนี่ยเวลาเรียนออนไลน์ปุ๊บปรากฏว่าเน็ตหลุดทำให้บางครั้งเนี่ยไม่สามารถฟังต่อเนื่องได้อย่างมีความสุขยิ่งเน็ตกระตุกอีกโอ้โหกึกกักกึกกักแทบจะอารมณ์เสียอยากปาโทรศัพท์ทิ้งเลยก็มีเรียนไม่รู้เรื่องอยู่แล้วเน็ตยังมาบ้งอีกคุณพระคุณเจ้านี่แหละครับปัญหาโลกแตกใครมีตังค์มากก็สมัครเน็ตราคาแพงมันก็ลื่นได้อีกแต่ถ้าหากว่าใครสมัครเน็ตราคาไม่แพงพอหมดตามปริมาณที่มันบอกปุ๊บมันก็ฟับพอฟับปุ๊บมันก็ lag พอมัน lag ก็เรียนไม่รู้เรื่องพอไม่รู้เรื่องแล้วต้องทำงานต้องส่งครูอย่างเงี้ยคุณพระจะเอาเวลาไหนไปทำมามันไม่รู้เรื่องอ่ะนั้นเนี่ยเมื่อเรียนไม่รู้เรื่องงานก็เลยทำไม่ได้พอทำไม่ได้ก็เลยไม่ทำพอไม่ทำไม่ได้ส่งก็โดนด่าก็เพราะว่าเน็ตมันไม่ดีใช้ทำยังไงเนี่ยสามเปลืองบางคนบอกเปลืองยังไงว่าเรียนออนไลน์ใช่ฮะมันเปลืองตรงที่ว่าพอเรียนออนไลน์เนี่ยเด็กก็ต้องปริ้นงานต้องปริ้นผ่านกระดาษเครื่องปริ้นตัวเองหมึกใครหมึกเรากระดาษใครกระดาษเรา everything ชิคเบลของเราทั้งหมดถามว่าเงินใครก็เงินเราค่าเทอมจ่ายไหมจ่ายจ่ายเต็มด้วยบางที่อ่ะแต่สุดท้ายไม่ได้เรียนที่มหาลัยไม่ได้เรียนที่โรงเรียนเรียนที่บ้านแต่ค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ค่ากินเพิ่มขึ้นกลายเป็นว่ารายจ่ายเพิ่มขึ้นอีกเป็นทวีคูณนี่แหละเปลืองคืนก็ไม่คืนยังถามตอบกลับว่าทำไมต้องคืนด้วยคะเนี่ยเห็นไหมฮะตามข่าวว่าโอ้โหเต็มเลยสี่โทรศัพท์ไม่อำนวยต้องบอกนะครับว่าบางครั้งการที่เด็กมีโทรศัพท์ไม่ได้หมายความว่าโทรศัพท์มันจะดีทุกอย่างเสมอไปโทรศัพท์บางรุ่นนะครับความจุความจำค่อนข้างน้อยพอต้องการซื้อมาเพื่อติดต่อกับผู้ปกครองหรือว่าทำอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องส่วนตัวทีนี้ฮะเมื่อเรียนออนไลน์เนี่ยมันต้องโหลดแอปนั้นแอปนี้มาใส่มากขึ้นต้อง save ใบงานมากขึ้นกลับกลายเป็นว่ากินพื้นที่ในเครื่องมากขึ้นสุดท้ายบางครั้งพื้นที่ไม่เพียงพอต่อการเรียนครับพอเมมเต็มทุกอย่างเต็มหมดอย่างเงี้ยไปต่อไม่ได้ก็ต้องยอมใจฮะให้เพื่อนๆทุกคนไปข้างหน้าส่วนเราอยู่ตรงนี้เพราะว่าเมมเต็มเครื่องไม่พร้อม อย่างว่าแหละ ถ้าหากว่าใครมีตังค์เยอะๆเนี่ยหรือบ้าน support ดีก็จะมีโทรศัพท์ที่ดีใช้ แต่บ้านบางคนเขาไม่ได้มีตังค์ไง ก็ต้องใช้แบบตามที่มีอ่ะ แล้วพอเกรดมันไม่ถึงอ่ะ สุดท้ายมันก็แบบมันก็โบ้งอ่ะ มันไปต่อไม่ได้ บางคนอยากเรียนนะแต่ว่าเรียนไม่ได้ โทรศัพท์ไม่เอื้ออำนวยอย่างเงี้ย มันก็แบบน่าสงสารนะ ลองคิดเล่นๆนะ ครูคนนี้สอนผ่าน Zoom คนนั้นใช้ V-Room คนนู้นใช้ Google Drive คนนั้นใช้ Google Classroom คนนั้นใช้ Meet อย่างเงี้ย โอ้โห บางคนพื้นที่ไม่พอเต็มเอียดเลยครับไหนจะ save ใบงาน save คลิปวิดีโอของครูที่ครูส่งมาให้ดูอีกอย่างเงี้ย มันไม่พอจริงๆ บางครั้งอะตังซื้อเมมก็ไม่ค่อยมี เพราะว่าเมมอันนึงมันก็หลายร้อยอยู่พอสมควรนะห้าปวดตา ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะถ้าหากว่าเราเล่นเกมอะผู้ใหญ่มันจะบอกว่าอย่าเล่นโทรศัพท์นานเดี๋ยวสายตาจะเสีย แต่พอต้องมานั่งเรียนปุ๊บโอ๊ยดีมาก โอ๊ยเลิศอะไรอย่างเงี้ยฮัลโหลแต่เมื่อก่อนแกบอกเองไม่ใช่หรอว่าเล่นเกมมากๆสายตาจะเสียแล้วนี่อยู่กับหน้าจอทั้งวันสายตาไม่เสียหรอครับทำไมไม่เห็นใครพูดถึงเรื่องนี้เลยเอ๊ยยังไงอีหยังวะเคยคิดไหมเล่นเกมบอกว่าสายตาไม่ดี แต่พอนั่งเรียนทั้งวันบอกเออเรื่องดีอ้าวแล้วเรื่องสายตามันไม่พูดถึงอะและจ้องโทรศัพท์มากๆกับมีข้อเสียหรือเปล่าทำไมไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยอย่าถามเรานะว่าต้องแก้ยังไงเพราะเราไม่ใช่คนที่ต้องมานั่งแก้เรื่องแบบนี้ เรื่องที่หกครับนอกจากเด็กจะปวดหัวแล้วครูเองก็ปวดหัวฮะบางคนถามเอ้าเป็นครูจะปวดหัวได้ยังไง ครูทุกคนไม่ได้เก่งทุกคนเกี่ยวกับเรื่องไอทีนะครับ ครูบางคนน่ะเตรียมการเรียนการสอนดีมาก และมีความหวังว่าเด็กเนี่ยจะตั้งใจเรียนและเอาความรู้ของเขาไปได้ แต่บางครั้งฮะความรู้เรื่องไอทีหรือความสามารถเรื่องนี้ไม่อำนวยทำให้ไม่สามารถใช้อุปกรณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถึงเวลาก็สอนตามปกติครับ แต่พอสอนเสร็จให้เด็กทำใบงาน ปรากฏว่าเด็กทำไม่ได้ เด็กไม่เข้าใจเป็นงานคุณครูครับต้องพยายามคิดวิธีใหม่ว่าจะต้องทำยังไงให้เด็กเข้าใจเรื่องนี้ให้ได้รวมไปถึงเวลาสอนแล้วเด็กไม่เข้ามาเรียนด้วย เด็กเทฮะเด็กทิ้งครูครูเครียดฉันเตรียมการสอนมาทั้งวันทั้งคืนแต่ว่าเด็กไม่เข้าร่วมกับฉันหรือเด็กบางคนครับงานก็ไม่ส่งอะไรก็ไม่เอาสักอย่างท้ายเทอมมาเด็กเกรดไม่ดีใครโดนด่าครับก็ครูนั่นแหละนี่แหละครับทำให้ครูหลายคนค่อนข้างจะคิดมากก็เครียดพอสมควรครับกับเรื่องราวแบบนี้เอ็ดครับรู้สึกว่ามันน่าเบื่อเรียนออนไลน์เนี่ยหลายคนมองว่าเออเรียนสบายๆชุดอะไรก็ได้ไม่ต้องไปโรงเรียนแต่ในบางครั้งนะครับเนื่องจากว่าเรียนออนไลน์เนี่ยปกติแล้วเราไม่เคยเรียนกันแบบนั้นทำให้บางครั้งฮะต้องเรียนกันไปและหลายคนรู้สึกว่ามันน่าเบื่อเพราะว่าการเรียนออนไลน์ครับไม่สามารถถามกลับได้อย่างอิสระเอาง่ายๆไม่มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างคุณครูและนักเรียนครับรวมไปถึงบรรยากาศตอนอยู่บ้านกับอยู่ที่โรงเรียนบางคนรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกันอยู่บ้านจะขี้เกียจมากกว่าอยู่ที่โรงเรียนและด้วยความว่าขี้เกียจมันครอบครองหัวใจอยู่อะทำให้บางครั้งฮะรู้สึกแบบไม่อยากเข้าไปเรียนเลยรู้สึกเบื่อจริงๆแล้วนะครับไม่ใช่แค่เด็กเบื่อนะครับคุณครูเองก็เบื่อเหมือนกันเด็กก็เบื่อครูก็เบื่อแต่ก็ต้องอดทนต่อไปอะไรอย่างนี้นี่แหละครับปัญหาย้ำว่าเรื่องทั้งหมดวันนี้นะครับเราไม่ได้มานั่งแต่งเองมโนเองนะครับเราทำการสำรวจเอาไว้จากชุมชนของช่องเราเองนี่แหละฮะฉะนั้นแล้วตามนี้เลยแปดครับปัญหาของเพื่อนๆในห้อง คือในบางครั้งฮะเรียนออนไลน์ต้องเรียนผ่านโปรแกรมพวก Zoom พวกอะไรกันแล้วแต่ที่มันเห็นหน้าก็ได้ ปรากฏว่าระหว่างที่คุณครูกำลังพูดหรือว่ากำลังสอนอยู่นั้น มีเพื่อนบางคนครับชอบพูดแทรกหรือว่าสภาพแวดล้อมของบ้านเพื่อนค่อนข้างจะเสียงดังทำให้บางครั้งแล้วเสียงจากรอบบ้านของเพื่อนเข้าไปรบกวนการฟังของคนอื่นๆอะไรอย่างนี้ ทีนี้ฮะถ้าแบบเข้ามาแค่หนึ่งเครื่องถ้าปิดไมค์ก็คือจบแต่ว่าบางครั้งอ่ะเปิดกันหลายเครื่องไงเสียงเข้ามาพร้อมๆกันโอ้คุณพระคุณเจ้าฟังครูไม่รู้เรื่องเลยทีนี้หนักเข้าไปอีกหรือบางคนโชคร้ายที่บ้านแบบเสียงดังอยู่แล้วในแอปก็เสียงดังรอบตัวเองก็เสียงดังยิ่งไปกันใหญ่เลยครับทีนี้หนักเข้าไปอีกอ้าวฮะอันนี้เป็นปัญหาของเด็กๆเลยก็ว่าได้ครับอย่างที่บอกครับว่าครูหลายคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตามาสอนตรงเวลาแต่ก็มีเด็กบางคนฮะแกล้งไม่ได้ยินแกล้งปิดเน็ตเข้าไปเช็คชื่อแล้วก็กดออกหรือหาทริคต่างๆฮะเพื่อมาขี้โกงหรือว่าดักแมวคุณครูอะไรอย่างเงี้ยแซงว่าอยู่แต่ความจริงคือไม่ได้อยู่ครูก็สอนไปนั่นแหละนะครับเด็กก็แซงไม่รู้เปิดเกมเล่นเกมฟังเพลงนู่นนี่นั่นโอ้โห happy ไปอีกส่วนครูก็สอนเปล่าๆไปโดนเด็กเทไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละเป็นเพราะว่าเด็กเนี่ยขาดแรงจูงใจและคุณครูเองก็ปวดหัวเหมือนกันเพราะเด็กไม่ยอมเข้าไปเรียนกับครูเรื่องนี้ไม่โทษใครครับไม่โทษครูไม่โทษเด็กไม่โทษใครทั้งนั้นครับโทษโควิดกันแล้วกันนะครับง่ายดีเรื่องที่สิบครับเป็นภาระผู้ปกครองต่างว่านะครับพอเรียนออนไลน์ปุ๊บผู้ปกครองฮะก็ต้องมานั่งดูบุตรหลานว่าเรียนจริงๆไหมตามงานให้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะปรากฏว่าบางครั้งเด็กได้รับงานเยอะเกินไปและเด็กก็ทำไม่ไหวสุดท้ายฮะผู้ปกครองก็ต้องมาช่วยเด็กทำการบ้านแม้กระทั่งทำใบงานแบบฝึกหัดก็ต้องทำให้บุตรหลานของตัวเองแล้วก็นำไปส่งคุณครูฮะเพื่อให้เด็กมีงานส่งสุดท้ายฮะทำงานมันไม่พอจะต้องมาทำการบ้านให้ลูกอีกบางคนบอกเอ๊ะจริงๆว่าไปเรื่องการทำการบ้านเนี่ยไม่ควรทำให้ลูกสิต้องให้ลูกทำเองแต่เขาก็บอกว่ามันก็อยากทำอย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่าเด็กงานเยอะเกินไปทำไม่ไหวเลยต้องช่วยหรือว่าปัญหาเนี่ยโอ้โหเยอะจริงเยอะจังฮะจริงๆอาจจะมีเรื่องราวปัญหามากกว่านี้ก็ได้ซึ่งเราก็ไม่รู้มีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าข้อมูลทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นการสำรวจจากช่อง PjMok เองผ่านช่องทางชุมชน YouTube นะครับเลยเอามาเล่าสู่กันฟังไม่ได้มีความต้องการจะมานั่งด่าใครว่าใครเผื่อใครดูคลิปนี้แล้วปัญหาแล้วแล้วก็อาจจะมีไอเดียอะไรแปลกๆใหม่ๆขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและงามมากๆเลยก็ว่าได้นะครับส่วนว่าดูแล้วเนี่ยคิดอะไรไม่ออกรู้สึกเครียดเข้าไปกว่าเดิมอีกเนี่ยก็พยายามปล่อยวางทำเท่าที่ทำได้ไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับคนเหนื่อยเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นครูเป็นนักเรียนหรือเป็นผู้ปกครองก็แล้วแต่ต่างก็ต้องมีภาระมีหน้าที่เหมือนกันทั้งนั้นเอาเป็นว่าหมดโควิดเมื่อไหร่เราจะสบายเมื่อนั้นนะครับสู้กันต่อไปพรุ่งนี้ย่อมดีกว่าเสมอนะจ๊ะวันนี้ครับคือเรื่องราวปัญหาการเรียนออนไลน์ครับที่ผู้ใหญ่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนหรือว่าเด็กหลายคนครับอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนเอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมถึงกด See First ให้กับหมอด้วยแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย